ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ เราจะมารีวิวคอมใหม่กันนะครับ กับงบประมาณ 16,000 บาท 16,000 บาทได้อะไรบ้าง อาจจะไปปรับลดเพิ่มสเปคอะไรกันเองได้นะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆอันเนี้ยสเปคผมเนี่ยมันเกินมันประมาณ 17,000 เพราะการ์ดมันแพงมัน 7,500 ไอ้ 1050 Ti ตัวเนี้ยมันแพงมาก หลักๆ CPU หัวใจของมันเป็น G4560 นะครับกับ 1050 Ti วันนี้มาทำคลิปแบบรีวิวคอมใหม่หลังจากห่างหายไปนานนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเลยตากล้องถือหน่อย เอามาใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวจะประกอบการ์ด การ์ดอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับขโมยเข้ามา การ์ดแม่งแพงตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อ แกะก่อน ไม่ต้องมาซูมการ์ดนู่น การ์ดตัวนี้ให้รีวิวไหม เดี๋ยวก็เคยรีวิว RX 470 ไปมันก็เหมือนกันอะตัว strix ตัวนี้ นะมันเหมือนกันอะเหมือนกับ RX 470 ที่เคยรีวิวไป เปิดออกมาว้าบ ทำไมกล่องกระดาษเป็นงี้วะ ขึ้นมา กล่อง โยนทิ้งไป อ๋อนี่มันแพงเพราะมันมี backplate ด้วย นี่เต๋ยสวยสวยเอาเรื่องอยู่ DVI โอเค เดี๋ยว คงต้องปิดคอมอ่ะขอปิดคอมก่อน แป๊บนึง คอมก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไฟดูด <laughs> ต้องปิดคอมก่อน เอาคนนี้ออก ไป โอเค แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาอะไรค้ำก่อน เดี๋ยวการ์ดงอ นี่เจอพอดีเลย ค้ำไว้ก่อนนะ HDMI โอเค มันแลใหญ่บังตัวนี้ คอมผมไม่ได้จะเปิดแม่งไม่มีปุ่มเปิดต้องเอาไขควงไปจี้ตรง power switch แต่ระบบมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ติดเรียบร้อยนกฮูกของเรา ชิบหายแล้วลืมต่อไฟเพิ่ม <laughs> ก่อน ว่าทำไมแม่งไม่ติด ลืมต่อไฟ เคสเทพของผมนะครับ ลืมนึกไปว่า1050 Ti แม่งต้องต่อไฟเพิ่ม โอเค ตัดก่อน อ่ะครับเมื่อกี้ลืมต่อไฟเพิ่มลืมไปว่ามันต่อไฟเพิ่มอ่ะมาดูตรงนี้ก่อน นี่พัดลมยังหมุนอยู่นะครับยังไม่ร้อน ต่อไฟเพิ่ม ไป6 พิน1หัว ไปดูข้างใน เดี๋ยวมาให้ดู setting ก่อนไอ้ที่เห็นลอยๆเนี่ยจอผมมันไม่รองรับนะครับจอผมมันแค่ 1600 x 900 แต่ที่ปรับเนี่ยปรับเป็น Full HD คือ 1980 คูณ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันบอกไม่ถูก Setting กราฟิกนี่นะครับเป็น Full HD การ์ด 1050 Ti Driver ไม่ได้ลงนะครับขี้เกียจเน็ตช้าปรับเป็น Very High ปรับสุดนะครับ Full HD ปรับสุด ดูรายละเอียด แฟบเปิดแล้วนะครับมาอยู่ฝั่งนี้ อาจจะเห็นว่ามันไม่เต็มจอตกขอบไป นิดนึงเพราะจอผมมันไม่รองรับ ดู frame rate วิ่งเท่าไหร่ วิ่งที่59 60นะครับมันล็อกปะวะไม่น่าล็อกเนาะ G4560 กับ 1050 Ti นะครับ อยู่ที่50 60มันน่าจะล็อกที่60เดี๋ยวขอดูก่อน กราฟิก FXAA VSync ปิด VSync ก่อน ปิด VSync ละดูมันจะขึ้นไหมพอปิด VSync ดูพุ่ง frame rate เป็น 70-80 นะครับปิด VSync ไป ปิด VSync ไม่ใช่ FreeSync FreeSync มันของ AMD ดิ ปิด VSync ไป นี่ G4560 นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเพียงพอสำหรับการเล่นเกม สบายอ่ะเล่นเกมสบายดู frame rate เห็น frame rate ไหมข้างบน สบาย เหลือๆ GTA เล่นได้เกมอื่นก็เล่นได้ นี่ driver ก็ไม่ได้ลงนะครับขี้เกียจ อยู่ประมาณนี้60 70สูงสุด80เกือบ90นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ มีแค่นี้ก็เล่นได้ทุกเกมนะครับกับงบ 16,000 บาท ถ้าลด SSD ไม่เอา SSD นี่ก็ลดได้เยอะอยู่นะครับเหลือประมาณ 15,000 15,000 ก็ได้ประมาณนี้แหละ เล่นได้ทุกเกมแล้วนะครับสบาย ก็เอาเรื่องอยู่ test เกมแค่นี้พอ ออก มาพูดถึงรายละเอียดกันดีกว่าสเปคเนี่ย 15,000 ได้สบายนะครับถ้าไม่เอาตัวนี้ SSD ถ้าเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์500 กิก สบายสบายมากเลย แล้ว 1050 Ti เนี่ยมันมีหลายตัวตัวถูกๆก็มีแต่ตัวนี้แม่งแพงตัวนี้มัน 7,500 ตัวถูกมันน่าจะประมาณ 5,000 ไปปลายถึง 6,000 นะครับตัวถูกๆ 1050 Ti มี 15,000 เล่นได้ประมาณนี้เลยนะครับเล่นได้ทุกเกม G4560 การ์ด 1050 Ti แรม 8 นะครับ ประมาณนี้ ก็ จะดูอะไรอีกถ่ายอะไรอีกดี ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ประมาณนี้นะครับ ถ้าเคสก็บวกไปอีก1,000ประมาณงบประมาณ 15,000 เนาะ ก็ให้ดูกันนะครับ กับงบประมาณ 15,000 นี่ หรือใครจะเอาตามนี้ก็ลองมาสอบถามรายละเอียดในเพจได้นะครับ ในเพจผม ว่าจะเอาอะไรบ้าง จะเอาเหมือนเป๊ะไหม ถ้าของผมนี่ประมาณ 17,000 17,000 อยู่ก็ไม่รู้ เพราะ SSD มันแพงนะครับช่วงนี้ แรมก็แพง การ์ดจอก็หายาก การ์ดจอก็แพง งบประมาณนี้เหมาะสุดนะครับ ประมาณ 15,000 สำหรับคนงบน้อย เล่นเกมได้ทุกเกม ครับ วันนี้ก็มา test แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ